สวัสดีค่ะ วันนี้มาแอบดูแคนอาบน้ำกัน ถ้าถ่ายตรงๆจะไม่ยอมอาบค่ะ เดี๋ยวพออาบน้ำเสร็จแล้ว ก็จะมาดู บ้านแคนข้างบนนะคะ แคนชอบขึ้นไปเล่นข้างบนบ้านตรงโน้นค่ะ เดี๋ยวพออาบน้ำเสร็จ ก็จะบินมาเกาะมือแม่เหมือนเคยนะคะ ขึ้นเองไม่เป็นนะคะ สนุกใหญ่เลย อาบน้ำมาละหลายรอบเลยค่ะ ต้อง เอาน้ำทิ้งออก ไม่งั้นอาบน้ำทั้งวันค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู บ้านแคนข้างบนด้วยนะคะ สนุกใหญ่เลย ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาดูแคนอาบน้ำวันนี้ มาค่ะ เดี๋ยวดูบ้านแคนข้างบนนะคะ ไม่ยอมขึ้นแล้วค่ะ มาบินมาเกาะแขนแม่เหมือนเดิม นี่บ้านแคนข้างบนโน่นค่ะโน่นนะ จะมี ต้นไม้ ข้างบนก็จะมีที่เดินเล่นด้วยนะคะ บนบ้านแคนก็จะมีที่เดินเล่นด้วยข้างบนโน่น มีต้นดอกไม้ต้นไม้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ